อ่ามื้อนี้สอยดาว มาเด้อบัดนี้ วันนี้เป็นวันสอยดาว มื้อบุญ วันนี้เป็นวันบุญ ไม้กวาดก็มี มื้อนี้พระเวสสันดรเป็นมื้อรวม มื้อนี้เป็นมื้อรวม ญาติโยมมาทำบุญ สอยดาว บุญมหาชาติ บรรยากาศดึกๆเศร้าๆ